อยากกินมะม่วงเร็วๆเปรี้ยวแน่เลยอ่ะมันต้องเปรี้ยวแน่เลยลุง
ดูมีดฉันก่อน
นี่เธอคมไหม
คม
มันใช้งานมาเยอะเหมือนเธอเลยนะลุง
มีดบรรพบุรุษค่ะ
ใช่ ทุกคนดูมะม่วงนี่ก่อนคุณแม่สุภัตราเนาะวันนั้นเนาะที่เราไปแสวงหาป้าบ้านน้องจ้าแล้วก็ทางกลับอ่ะ
เธอดู สุภาพรหรือสุภัตตา
สุภัตราป่ะสุภัตราถูกแล้วแม่เขาเอา มะม่วงมาฝากแม่เขาเป็นแฟนคลับโอเดตแม่เขาบอกว่าเอา มะม่วงกับอะไรนะฝรั่งสีชมพู
ฝรั่งไส้แดง
ไส้แดงเอาไปกินนะลูกนะคุณแม่เขาน่ารักมากทุกคนแล้วโอเดตทำน้ำจิ้มเองดู ลุงซูมที่น้ำจิ้ม
ถั่วมีถั่ว
ลุงเปรี้ยวปากไหม
อืม
ลุงเอาไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันหั่นให้เธอก่อน
มาลูกหนึ่งคำ
แค่เห็นก็แสบท้องแล้วแม่
เออ
ต้องใส่หอมแดงด้วยหนึ่งคำมา
แม่ชื่อสุภาพันธ์หรือเปล่าแม่สุภา
สุภัตราใช่ไหม
สุภาพันธ์
เออแม่ให้หนูจำด้วย
แม่ชื่อสุภาพันธ์ค่ะ
น้ำจิ้มแบบนี้คือเลิศสุด
มะม่วงอะไรอ่ะน้ำดอกไม้ปะ
มะม่วงอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
ไม่ใช่อะแม่
เปรี้ยวๆถ้าเปรี้ยวๆน้ำดอกไม้นะเนี่ยดูรูปแล้วอะ
ดูหน้าคนปอกมะม่วงก่อนลุงเป็นคนปอกสวยไหม
วันนี้มาในสาวหวานมากค่ะ อืม
ลุงทำอันนี้ให้กินด้วย หมูกรอบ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 
กรอบกรอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะทำผัดกะเพราให้กิน
กรอบฟันแตกเลยแม่
ฉันทำหมูกรอบ
โขกหัวนี่หัวแตกนะ ลุงหั่นนี่ให้ดูด้วย อย่างนั้น เมากินน้ำยายืด ได้กินเนี้ย สะใจอันนี้ส่วนน้อยนะมีอยู่ที่บ้านอีกถุงนึงแม่เขาให้มาเยอะมาก
วี นี่ สีสวยมาก
ตะกร้าเขาก็ให้มา <laughs> ตะกร้าของคุณแม่
แต่การ handmade ได้
แต่ <laughs>
วีดูเธอดูเนื้อฝรั่งก่อน เป็นไงล่ะ จึงเป้า
เป็นสีชมพูเลยเนาะ
อืม
ถ้าบ้านหนูเขาเรียกฝรั่งขี้นกใช่ไหมแม่
ใช่ไหม
ใช่ไส้แดง
เป็นสีชมพูเลย
มันจะหอมหอม
เป็นไงรสชาติ รสไหม
กรอบหวาน กินเล่นได้เลย แบ่งไว้ให้น้องนุ่นสักกล่องนะหั่นใส่กล่องไว้
อืม อืม จ้ะ
น้องซูมาลูกซูมา เลย สีสวยมาก
ฝรั่งปลอดสารด้วยนะคะคุณพี่ก็ปลูกเอง
แม่เขาบอกว่าปลูกเองสวนแม่เขาเอง แม่ถ้าแม่เข้ามาเห็นคลิปนี้หนูขอบคุณแม่มากๆนะคะที่เอามาให้หนูกินขอให้แม่ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงลุงอวยพรให้แม่เขาหน่อย
เอาเป็นภาษาอีสานแม่
ในฐานะที่ลุงแก่กว่าเพื่อน เป็นภาษาอีสานเลย
ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
แล้ว
ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามน้อง Odet Studio นะคะ เดี๋ยว มือหนาฟ้าไม่ไปพอกันอ่างทองอีก
มีโอกาสไปอ่างทองจะแวะเอาขนมไปฝากแม่
ปีหน้าได้ไปแน่นอนค่ะปีหน้าได้ไปแน่นอน
ใช่
ไปทุกปีค่ะ
ลุงเชิญพ่อแม่พี่น้องมากินเรา
โอ้ยมาเด้อพี่น้อง มากินบักสมน้ำกันจ้ะ อันท่านได้กินน้ำเขาดอกข้าแต่ปอกให้เขาอยู่นี่
เคยกินครั้งแรกในชีวิตเพราะแบบปกติฝรั่งขี้นกบ้านหนูมันไม่เป็นสีชมพูแบบนี้ ที่เหนือมันจะแบบเราต้องไปขโมยกินอะทำอะไรเรียก
อืม อืม
เวลาเดินผ่านหน้าบ้านใครมีพวกเนี้ย กระโดดเก็บแล้วรีบวิ่งเพราะว่าเจ้าของก็เห็น ตอน
ดึกค้อนน้ำกล
ฝนตกใหม่ๆเนี่ยมะม่วงสุกร่วงเนี่ยต้องรีบไปเก็บแล้วเอามาล้าง เด็กบ้านนอกเนาะ ฝนตกพายุแรงๆอ่ะ
เอาเด็กวันนอกเหรอเนี่ย
บ้านนอกบ้านนอกซุ่มคันแม่คันที
อ่า
อุ้ยคนบ้านนอก <laughs>
ไฮโซ ตีเซอร์วิสสกี้ขาว
นึกว่าเพิ่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะเนี่ยดูแบบ
หน้านี้บอกเลยว่ามาจากไหน
จริงๆดูเหมือนลูกครึ่งเลยอ่ะ
จริงเหรอครึ่งผีครึ่งคน
อืม
อันนี้ก็ลูกครึ่งครึ่งหนึ่งเล็กครึ่งหนึ่งใหญ่ ไข่ลุงเล็กไข่ลุงใหญ่ อายละเคยละ
ชอบแอบดู
ลุงปอกสีชมพูแล้ว
ชอบแอบดูไข่ลุงเวลาลุงหลับด้วยเนาะ
หนูเคยเห็นไข่ลุงนะลูกทุกคนหนูไม่ถูกหวยเลย เคยเห็นไข่ลุงแล้วไม่ถูกหวยดอกไข่แป้นออกมาจากกางเกง กรี๊ดกันทั้งร้านเลย ลุงปอกมาอันนี้ก่อนฝรั่งเลย
เห็นไหมนั่น
ลูกพลอยมาดูอีกทีนึงน้ำจิ้มนี่โอเดตทำเองนำเสนอเลยน้ำจิ้มแบบเนี้ยมันยั่วมาก
มีอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
หอมแดงพริกป่นปลาร้าแล้วก็
บอกสิ อืม
ผงชูรสลูกพลอยบอกว่าแม่ปลาร้ามันไม่ค่อยข้นไปหน่อยนะต้องเอาเป็นตัว หอมแดงนี่แก้โรคภูมิแพ้ได้อย่างดี
อืม
เพราะโอเดตเป็นไซนัส อ่ะลูกพลอยมาชิมมาเอากล้องมาให้แม่เดี๋ยวแม่ให้หนูชิม อ่ะ ไปเลย
อืม
นี่เธอชิมฝรั่งก่อนดิเหมือนของบ้านเธอเปล่า
ชิมดิ
ใช่ยี่ห้อเดียวกันไหม
อร่อยไหม
อืม
คนละยี่ห้อ
ของแม่เขากรอบกว่าของบ้านหนู
อืมอันนั้นของเธอมันขี้นกไง
หวานเนาะ
อืม
อันนี้ขี้อะไร
ที่ของกรุงเทพ
อันนี้ขี้เหร่
<laughs>
<laughs> ลูกชิมเร็วๆกินดีๆไอ้พลอยมันกินอะไรเหมือนมันเหนื่อยเนาะเวลามันกินมันกินช้าช้าเนี่ย
เขาเป็นลูกคุณหนูไงเออลูกคุณ
คุณหนูไง
หนูเป็นคนกรุงเทพนะแม่
หนู
หนูตัวเท่าไหร่
อืม
หนูตัวเท่าไหร่ไม่อยากจะเห็นรูมันเลยอะรูมันต้องใหญ่แน่เลยถ้าหนูตัวใหญ่อะ
<laughs>
อืม
อร่อยไหมรีวิวให้แม่เขาหน่อยอร่อยไหม ขอบคุณแม่ด้วยนะดูดิมาแบ่งเพื่อนกินได้หลายคนเลยอ่ะอันเนี้ยต้องแบ่งไปให้เพื่อนอีกหลายคนเลยนะทุกคนมาได้กินหมด
อร่อยแม่ อืม
คุณแม่เขาได้บุญเยอะมากดูสิทุกคนได้กินหมด ป้าเจี๊ยบปอกมะม่วงได้สวยมากก็นึกว่าขายเองดู ตะกร้านี่คุณแม่เขาก็ให้มาแล้วทุกคน
ค่ะแม่น่าจะซื้อมาใหม่เพราะสติกเกอร์ยังไม่แกะเลย
ใช่ กินไหมคะ ชวนน้องกินด้วย
อืม
ลุงนมใหญ่มาก นมใหญ่มาก <laughs> ตั้งแต่รู้จักโอเดตนี่น้ำหนักขึ้นลุงบอก
เออ
ฝรั่งอร่อยอ่ะ
จริงแล้วสีฝรั่งดูอ่ะ ป๊าดสีสวยมากไม่เคยเห็นฝรั่งแม่เป็นบุญปากหนูมากครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้กินฝรั่งสีชมพูแบบนี้ปกติกินแต่ฝรั่งปกติ
ชมพูอองตอง
คนอ่างทองแสวงหานี่น่ารักทุกคนเลย
โพทองก็น่ารักนะ
คนโพธิ์ทองบอ
<laughs>
อ๋อบ้านพี่อะไรนะพี่จิตรกับพี่เจือเนาะที่หา ห้องพักกันเราวันนั้นเนาะ
อ่าฮะ
ตกลงไปไหมเนี่ยพัทยาเนี่ย
ไม่ไปจ้ะ
ว่าจะพาไปหาผัวฝรั่งสักหน่อย
หนูชวนไป200 ปีแล้วไม่ยอมไปกับหนู
ไม่เคยยืนแล้ว มันเมื่อย <laughs> เรียกทั้งคืนเขาก็ไม่จอด
เพื่อขอเบอร์เด็ก
เหล็กส่งตู้เย็นบ่
อืม
ได้ไหม
ได้เขาให้มาแต่กดลบทิ้ง
ได้ สรุปกดรถพิง
จะกด
ไม่กด
ไม่ได้เกิด
เมม
บันทึก
ไม่ได้บันทึก
จะกดบันทึกกลายเป็นกดลบ
โอ้ยสงสาร
อืม
ถึงเดี๋ยวนี้แต่งหน้าสวยทุกวันเลยปาก
ชีวิต
ดูสิ เสียไม่ใช่ย่อยนะ50ก็ยังแรดนะทุกคนจะบอกให้
50ก็ทำอะไรเยอะไม่ได้
ใครอายุ 50-60ขึ้นไป หนูขอประกาศหาผัวให้ลุงนะคะ ตอนนี้ลุงโสด อยากได้ผัวมากทุกคนคนนี้โสด ติดต่อโอเด็ตมาโดยตรงโอเด็ตจะคัดเลือกให้ลุงหนูเอง หาผัวให้นางก่อนนางเครียดนางอยากได้ผัวทุกวันนี้นางเหงาทุกคนเอ้ยใครอยากได้เมียแก่ๆทำงานบ้านเก่งๆซักผ้าเก่งถูบ้านเก่งทำกับข้าวเก่งติดต่อมาเลยเจี๊ยบ
อืม อืม
เป็นคนที่น่ารักอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ย่าผู้หญิง
วันนี้แต่งตัวเรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยมาก
มากเลยนะแม่โอ้โห แต่งตัวเรียบร้อยมากวันนี้
แกล้งลุงอีพวกนี้แกล้งลุงเป็นบาปนะ
เออ
โอเคลุง bye bye ก่อน bye bye ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูซิ
บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาติดตาม
bye bye ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ